ความรู้บทใหม่จากห้องเรียนปฏิทินล้านนาที่เรียนถึงหน่วยย่อยของเวลาหรือกรรมชพลหรือหน่วยเวลาทางสุริยคติและอวมานหรือหน่วยเวลาทางจันทรคติซึ่งใช้หลักการหารยาวและตัวอักษรล้านนาตั้งหารและบันทึกผลลัพธ์ นับเป็นความรู้หลังผ่านการเรียนภาษาล้านนาชั้นสูงมาแล้วเพราะปฏิทินล้านนาเป็นวิชาเดียวที่ต้องใช้ภาษาล้านนาเพื่อให้เรียนรู้การแปลความได้ตรงกับตำราไม่ผิดเพี้ยนและนำไปใช้คำนวณลงเล่มปฏิทินได้จริง โดยเมื่อจบหลักสูตรไปแล้วผู้เรียนจะคำนวณปฏิทินได้ล่วงหน้าอย่างน้อย 3 ปี เช่นปีนี้คำนวณได้ถึงปี 2569 หรือ 2570 แม้ว่าความรู้เรื่องปฏิทินล้านนาจะจำกัดเฉพาะกลุ่มอยู่ในชมรมและบางสำนัก แต่การตีพิมพ์ออกมาทุกปีสะท้อนถึงความเชื่อเรื่องวันดีวันเสียที่ระบุในปฏิทินว่ายังมีอิทธิพลต่อความเชื่อของคนล้านนาเช่นวันเก้ากองหรือวันในความเชื่อโบราณว่าเมื่อมีคนเสียชีวิตในหมู่บ้านห้ามนำศพไปเผาในวันเก้ากองเป็นข้อห้ามสำคัญ เพราะเชื่อว่ามีอาถรรพ์ทำให้คนในหมู่บ้านตายตามกันไปด้วย นอกจากนี้ยังต้องดูวันดีเป็นวันบวชวันขึ้นบ้านใหม่วันตั้งศาลวันออกรถวันแต่งงานหรือวันหัวเรียงหมอนซึ่งปี 2568 นี้ปฏิทินของชมรมปักขทืนล้านนาจังหวัดเชียงใหม่กำหนดออกมาแล้ว
นิยามที่ขึ้นบนนี้นะตัดมาเป็นก้อมนะครับเป็นตอนเป็นตอนนะเอานิยามขึ้นก่อนนิยามขึ้นก่อนนิยามขึ้นก่อนเมื่อนักเรียนเข้าใจมันก็มีตัวเลขแทรกอยู่อย่างนี้692หรือ703หรือ11มันมีแทรกอยู่ตัวนี้ เขาก็เอาบอกว่าเก็บตัวเลขนี้ไว้นะ เพราะเวลาคำนวณใหญ่จะต้องใช้ตัวเลขเนี่ยให้จำไหมนะ ก็ตัดไปพอเรียนเรื่องนิยามเรียบร้อยค่อยขึ้นคำนวณใหญ่อะไรเนี่ยคำนวณใหญ่เขาก็ใช้ตัวเลขที่เขาเรียนมาแล้ว มาใช้ในการคำนวณต่อครับ
ความรู้ตรงนี้ มันถูกฟื้นขึ้นมา โดยเฉพาะประกาศสงกรานต์ที่มันเคยหายไปทุกทีเราใช้แบบนางสงกรานต์ของไทยแต่ของล้านนามีไหม ก็เกิดคำถามแล้วก็เกิดการค้นคว้าขึ้นมาทำให้เกิดหุ่นสังขารเกิดประกาศสงกรานต์รายละเอียดคำทำนายแบบล้านนาเกิดขึ้นแล้วหลังจากนั้นก็เข้าสู่วันตามความเชื่อต่างๆที่กลับฟื้นคืนขึ้นมา ทำให้มีการเรียนการสอนจาก กลุ่มเล็กๆจากวัด ลอยเคราะห์มาถึงวัดพระสิงห์ในปัจจุบัน
องค์ความรู้เกี่ยวกับการคำนวณปฏิทินล้านนาย้อนกลับมาอยู่ในห้องเรียนหลังจากผู้เชี่ยวชาญทำการชำระปฏิทินและหนังสือปีใหม่เมืองล้านนาผ่านการรวบรวมเกณฑ์การคำนวณและศึกษาเอกสารโบราณเช่นหนังสือปีใหม่เมืองล้านนาจากวัดศรีมงคลอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนำมาเป็นหลักศึกษาและตรวจสอบด้วยเอกสารสำคัญอีกนับ10ฉบับทำให้รวมความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับปฏิทินในระบบปฏิทินล้านนา การหาอธิกมาส อธิกวาร การหาหรคุณหรือตัวเลขลำดับวันที่นับไปทีละวันทีละวัน การเรียกชื่อปีชื่อวันรวมถึงเรื่องการประกาศสงกรานต์ที่มีเรื่องราวของขุนสังกรานต์นาคือน้ำจำนวนหาฝนและการแบ่งหาฝนแต่ละปี ทิศบาปเคราะห์และการหาไม้ที่ขวัญข้าวอยู่ สัมพันธ์กับความเป็นสังคมเกษตรในอดีต
เรื่องความรู้องค์ความรู้เรื่องปฏิทินนี้มันขาดช่วงไปเป็น100 กว่าปี เพราะนั้นความเชื่อของคนก็จะมีเชื่อ วันดีวันเสีย ของเดือนแต่ละเดือนน่ะ วันเสียก็จะเชื่อวันเสียกับวัน ที่ว่าวันที่ทำการมงคลนะ การมงคล เรื่องวันหนไตหายไป ก็อุ้ยผมตาผมนี่เนาะเปิ้นเป็นน้อยบวช เป็นสามเณรแล้วก็สึกออกมาเนาะ ผมอยู่น้อยๆผมอยู่กับเปิ้นเพิ่นเกิมเคยอู้เรื่องวันหนไตฟ้าตีแสงใสเปิ้นผมอู้นะแสดงว่าองค์ความรู้นี่หายไป แล้วเอามาฟื้นขึ้นมาแล้วก็คนเดี๋ยวนี้คนก็เริ่มละ ที่ง่ายๆก็คือ วันเสียศพวันฌาปนกิจเนี่ยเนาะเพื่อจะยึดวันเก้ากองแต่วันเก้ากองของเฮากับวันเก้ากองของสำนัก อื่นๆเนาะที่เชียงใหม่ มีอยู่ประมาณ 3-4 สำนักเนาะ สำนักที่เหมือนเขานี่มี2สำนัก แล้วสำนักที่วันเก้ากองเหมือนเขานี่ก็มี2สำนัก
ระบบการพิมพ์มันยังไม่มีเนาะสมัยก่อนนั้นน่ะคือเราอิงตามคนที่เป็นพ่อน้อยพ่อหนานมากกว่า ที่มีตำราถ้าจะต้อง เช็คว่าวันไหนมงคลวันไหนไม่ควรทำการมงคลเนี่ยจะไปเช็คกับพ่อน้อยพ่อหนานมากกว่า ครับแต่ปฏิทินที่แขวนห้อยกับบ้านเนี่ยจะไม่มีแต่จะเจออันหนึ่งก็คือว่า ปฏิทิน การเอาข้าวขึ้นบนยุ้งข้าว มีความเชื่อเรื่องนี้ครับ คือคนล้านนาเนี่ยมีความเชื่อเรื่องของการเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ย แล้ววันไหนที่เป็นวันมงคลที่ควรจะเอาขึ้นบนยุ้งข้าว ก็เชื่อว่าวันดีจะเป็นวันนั้นถ้าอีกวันหนึ่งเป็นวันไม่ดีเนี่ยอาจจะทำให้ แมลงมอดอะไรต่างๆเนี่ยกัดกิน
แม้ว่าปฏิทินล้านนาจะถูกลดบทบาทลงไปเนื่องจากวิถีสังคมปัจจุบันอยู่กับปฏิทินสากล แต่กล่าวได้ว่าปฏิทินล้านนาเกิดจากภูมิปัญญาที่บรรพชนคิดปรับปรุงสืบต่อกันมาจนมีอิทธิพลในทางสังคมการเมืองการปกครองรวมถึงจารีตประเพณีในรูปแบบของดาราศาสตร์โหราศาสตร์คติความเชื่อฤกษ์ยาม เช่นวันตานข้าวใหม่หรือทำบุญข้าวใหม่เดิมจะทำในวันสี่เป็งหรือวันปุษยมาสเป็นวันที่ดวงจันทร์เต็มดวงในฤกษ์ปุษยะตรงกับสี่เป็งทางล้านนาหรือชาวล้านนาเรียกวันที่จันทร์เต็มดวงในฤกษ์ปุษยะว่าเป็งปุด ปีนี้ตรงกับวันที่ 13 มกราคมและตามปฏิทินล้านนาจะถือเอาวันเถลิงศกช่วงสงกรานต์เป็นวันเปลี่ยนสู่ปีไส้หรือปีงูเล็กน้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงานค่ะ